JK จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA จันทร์อังคารพวกกู JK GTR พวกกู VAK กูไม่ยอมใครแต่ก็ไม่เกเรกูอยู่เหนือสุดคนใน GTA
วิธีก็คือที่เราเมื่อกี้
วิธีเล่นก็คืออ่ะ สมมติดับเบิลเฮดตีอยู่ แล้วเราทำไงเราไม่ต้อง fight ก็ได้ ฉกศพเลยสกอตอ่ะ เอาให้มันไปแค่นครบาลเอา เพราะว่า ไอ้วันที่เราไปบ้านสกอตอ่ะมันอ่ะโพสต์รูปในทวิตเตอร์แล้วนครบาลมาหาเราสองรอบ ตอนแรกผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรว่าเอ้ยมันอาจจะเห็นเราในรูปสกอตปะวะอะไรเงี้ยแต่ครั้งที่สองที่มันโพสต์กันมันก็เริ่มแบบเอ้ยตุ่นๆแล้วเริ่มมีกลิ่นแล้ว พอนครบาลมาตลบหลังปุ๊บเหมือนสกอตตีปุ๊บแล้วเหมือนจะให้นครบาลอุ้มอ่ะผมก็เลยอ่ะผมเล่นคืน
รอช้อนอ่ะ
อ๋อสกอตเข้ามาตีเราแล้วนครบาลอุ้มเรา
รอช้อนต่อเลยใช่
ต้องเล่าแบบนี้ด้วยลุงจะได้เห็น
วันนั้นเราอยู่ตรงกลางเลยสกอตซ้ายนครบาลขวา
คือเราไปรอหน้าบ้านมันแอบอยู่แต่ในบ้านเลยไม่ออก แต่พอนครบาลมาหลังบ้านปุ๊บมาเดินมาเลย
อ๋อแล้วมันอุ้มเราไหม
ไม่ค่อยได้ไฟครับเพราะว่าผมเล่น safe ไงคนน้อย
เรารู้ไง
ไม่งั้นเราเสียบัตรเยอะ
ใช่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 
ทีเนี้ยคือหลังจากนั้นนครบาลโดนดีจีอุดแล้ว นครบาลไม่มาพวกผมใส่สกอตเลย ให้ไดมอนเฮดแทงแต่ผมไม่ได้ลงไปช่วยตีนะ ผมรอฮิวศพอย่างเดียว แล้วเขาก็ร้องนั่นแหละ
แค่เนี้ย
ลั่นทวิตเตอร์เมื่อวาน
ใช่ครับแล้วก็มีแบบ
ระเบิดส่ง
ส่งเองก็ลำบาก
มันก็เป็นวิธีเล่นที่แบบที่ลุงไม่อยู่ไงครับ
กูไม่เห็นภาพอะเด็กกูขอดูวันนี้วันหนึ่งอ่ะ มึงต้องทำให้กูเห็นอะ
ยุค JAK
ได้อ๋อ
ขอยุค JAK ยุค JAK
งั้นกูก็ต้องนั่งไปกับมึงกันสินะไอ้ JAK
ก็วันนี้ช่วยดูวันหนึ่งอ่ะ
ได้ต่อยุควัยรุ่นอีกวันหนึ่ง
ยุควัยรุ่น
มันอยู่หรือเปล่า
ไอ้เซิร์ฟผมบอกให้ต่อยุควัยรุ่นแปะไม่ครับ
ลุง อะไรวะลุงเขาบอกเขาไม่เห็นภาพอะพาเขาไปเห็นภาพหน่อยอะภาพยุคเราอะ
เขาอยากเห็นภาพตอนมันตอน3 โมงอะ
อ้าวเดี๋ยวกูเป็นคนอุ้มไงยุคเราไง
ไอ้ใครมีข้าวมาขอหน่อยจะตายจะตายจะตาย
เลขอะไรพี่
134 134
ยุคที่ไม่ต้องตีจะถังน้ำมัน
ยุควัยรุ่นผมมา2 วันลุงต้องให้ JAK อะไอ้ JAK
ลุงไม่อยู่
JAK ยุค JAK
มีเพลงแล้วอะ ยุค JAK ยุค JAK อะ
คือคนปั่น
ก็วันนี้กูก็ไม่ต้องทำอะไรนะกูก็อยากเห็นเหมือนที่มึงเคยทำโอเค
โอ้โหลุง
มันบอกมันจะฟ้องลุงอยู่ผมบอกมึงก็ไปฟ้องดิเฮียกูไม่ทำอะไรผิดอ่ะ
แต่ตอนลุงไม่มาก็ชื่นชมอย่างหนึ่งนะมาเรามา10 บวกตลอดนะ
โอ้ยุค JAK ไง
ไม่มีวันหนึ่งมีวันหนึ่ง6โตพี่วันหนึ่ง
มึงกี่โมง6โตมึงอะ
อยู่ถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะ6โต
วันที่กูทำงานปะ
ไอพี่
ใช่
อ๋อวันนั้นกูไม่อยู่
โดนอุ้มไปตายเลย
ผมก็ไปร้องเพลงร้องกันว่า ลุงไม่อยู่ลุงแม็กไม่อยู่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่อะไรที่ร้องอะไร ร้องอะไรนะจุกเพลง
ป้าไม่อยู่ป้าไม่อยู่อะไร
ไม่อยู่ คิดถึงป้าจังเลย
ลุงแม็กไม่อยู่ลุงแม็กไม่อยู่ฉันคิดถึงป้าป้าจังเลย
มีสองเรื่องที่จะเพิ่มก็คือเรื่องหนึ่งก็คือเราจำได้ป่ะที่เราดักสกอตแบบเป็น10 จุดอะแล้วเราไม่เจอเลยอะ
เมื่อคืนเหรอใช่ไหม
แล้วเมื่อวานอะมันมีไดมอนด์เฮดสกอต8ใช่ป่ะลุง แล้วไดมอนด์เฮดอะดัก10 จุดบวกแล้วเราอีกอะคือรวมกันดักอะเราไม่เจอสกอตเลยเว้ยแม้แต่หัวเดียว
มันจุดใหม่แล้วครับพี่
แบบไม่เจอเลยแต่เราไม่รู้ไงว่ามันเปลี่ยนจุดไม่จุด
ผมรู้มาจุดหนึ่ง
มึงรู้ได้ไงว่าจุดใหม่
ผม
มันอาจจะเป็นจุดใหม่ของมึงหรือเปล่า
ไม่แต่ไดมอนด์เฮด
เมื่อเช้าเลยเหรอ
ใช่
มันไดมอนด์เฮดมันบอกว่านี่ด้วยนะบอกว่ามันยอมนอนกันเพื่อหาจุด
อันนั้นน่ะกูรู้
อันนี้ล่าสุดของโชคเมื่อเช้านะอัปเดตอ่ะ
อ๋อถ้าไม่รู้ของเมื่อเช้าอ่ะ แล้วก็มีเรื่องที่จะอัปเดตก็คือเรื่องตำรวจ วาง spike trap แค่วิเดียว ครึ่งหนึ่ง แล้วก็รถใช่แล้วก็รถไอ้ JAK อะหนีพอสไม่ได้อะ
แซง48แล้วพอส
48ก็คือโดนพอสแซงอะ
พอสแซง
เฮ้ยคุณพี่ต้อมด้วยนะครับ25 สาม
พอสบัฟพี่แล้วก็จูนด้วย
เด็ดเก้มาว่ะ
ขี่จรวดไอ้เหี้ย
บัฟเสร็จไอ้เหี้ยค่าจูนแม่งไม่ลดด้วยนะไอ้สัส
ก็ไปอย่างนั้นแหละครับท่านผู้ชม
กด อัปเดตซับ
ประมาณนี้ประมาณนี้ ก็เรื่องที่อัปเดต
อ่าฮะ ก็ดีก็ได้อยู่
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเสร็จ
ไม่ค่อยเสียนะเราไม่ค่อยเสีย
เมื่อวานมีเรื่องกับตำรวจนิดนึงด้วย หมายถึงผม ก็คือว่าเหมือนเดิมอะเรื่องเดิมๆ
กูด้วย
ตำรวจเหลี่ยมอะ
ตอนพี่โนพระหลุดผมอยู่ตอนนั้นอะ ไอ้
มีอีก
ลงเรื่องใหม่เรื่องใหม่เยอะ
มีอีกเยอะ
ผมด้วยพี่
อะไรวะ เราต่อ
ขึ้นเนี่ยตำรวจเขาขึ้นเนี่ย
ก็เอาง่ายๆก็คือของกูก็คือของผมก็คือไอ้นี่มัน คือเราขึ้นรถแล้วอ่ะแล้วเราถือศพอยู่อ่ะแล้วมันก็ยิงมันยิงตกรถแบบ
ใช่เห็นไอ้แล้วบอกว่ายิงไม่ได้
นั่นแหละแล้วคือมันยิงเสร็จมันก็แดกศพไปสุดท้ายก็คือรีใหม่ก็คือเขาไม่คืนศพ ให้หนีกับยกคดีเขาบอกเงี้ย แต่จริงๆก่อนหน้านั้นคือกูก็โดนชนนะ โดนชนแต่กูไม่ได้ขอซ่อมมาโอเคอันนี้เป็นความผิดกูเองเพราะว่ากูเล่นแฟร์อยู่แล้วไง แล้วพอเจอแบบนี้ก็เลยบอกโอเคผมแฟร์กับคุณตลอดนะ ผมแล้วกูก็เลยบอกว่านั่นยกคดีแล้วกันแต่ผมจำนะ ก็คือที่จะบอกอันนี้ในความคิดส่วนตัวก็คือถ้าว่างเมื่อไหร่ก็คืออยาก จะเล่นตำรวจอ่ะ
ไม่ต้องอยากจะเล่นถ้ามึงหลุดมากูห่อไอ้สัตว์
หมันหน้า
เดี๋ยวใครห้ามคืนด้วยนะกูบอกก่อนนะ
ไอ้เฮียคนที่ทำคดีกูที่มันมีเรื่องกับกูอะแม่งเสือกเป็นคนเดียวกับที่กูไม่ยอมจ่ายบินให้มันก็คือที่มันโกนส้นตีนกูตอนแรกด้วย
ให้น้องใส่ข้างหลังบ้างดิ
กาตาเหรอ
ใช่ไม่รู้ชื่ออะไรแต่กูจำได้อะเนี่ยไอ้ตีก็ตีเป็นคนมาเล่าไอ้ตีก็เห็น
มีเรื่องหนึ่งด้วยลุงผมจะยื่นให้ลุงรู้ไว้ไอ้บ๊อบมันจ้องจะเขมือบ R8 ผมตลอดเวลา ผมก็เลยบอกมันว่าถ้ามันอยากได้อ่ะให้มันมาย้ายมาอยู่นี่ถาวรผมถึงจะให้ แต่ต้องไปขออนุญาตลุงก่อนนะ
หมายถึงอะไรนะ
ไอ้บ๊อบอ่ะ
มันวอน R8
มันจ้องจะเขมือบ R8 ผมตลอดเวลาในรูปแบบไม่มีกุญแจมันก็เอาแต่ผมจอดเปิดตัวไปปุ๊บมันขึ้นแอบขับไปเลยอ่ะ
อ๋อเออว่ะไอ้ JAK หมอที่ชนมึงอีกอ่ะ
ผมก็เลยบอกมันว่าถ้ามันอยากจะได้อ่ะมันต้องมาอยู่ JK ถาวร
อันนั้นเหลี่ยมเลย
แล้วก็ไปขอลุงผมอ่ะยกให้ได้อยู่แล้ว
เหลี่ยมแต่มึงก็ต้องบอกให้ลุงฟังว่าขนาดมึงเอาชื่อลุงมาพูดมันยังแบบไม่เอาอ่ะ
อ๋อ
อะไร
เอาเรา
คือไอหมออ่ะผมหนีตำรวจอยู่ใช่ไหมคือผมอุ้มอยู่ไงแล้วผมหนีอยู่ตรงไฮเวย์แล้วหมอมาขับย้อนเลนมา ครับ แล้วก็มันก็ชนผมไง
ชนมึง
ก็ไปขอโทษใช่ครับหมอ
ตายปะ
ไม่ตายครับแต่รถแบบหนักเจ็บเลยชนแรงจัดเจ็บรถเจ็บครับ คือ ผมทิ้งพอดมาไกลไงแล้วทีนี้คือพอโดนชนปุ๊บพอด
เอาง่ายๆอันนี้มันยุคมึงไม่ใช่หรอมึงก็ กูยังไม่เห็นภาพไงก็อย่างที่บอก
ยุค JAK ยุค JAK
JAK กับมืดจนแบบว่ามืดอ่ะ
ไม่เห็นภาพอ่ะ
เมืองแตกอ่ะ
JAK แต่เรื่องที่หมอชนมึงก็ได้ไอ้นี่ตังค์มาแล้วนี่
ใช่ใช่ได้มา1.8 ล้าน
ก็โอเคแล้วก็ถือว่าจบไปก็ถือว่าจบ
โอเคทั้งนั้นโอเคนึกว่ายังไม่ได้
นะไอ้เหี้ยคุ้มแล้ว
ก็คือผมไปหลอกเขาไงว่าตัวนั้นอ่ะไม่มีบัตรประกัน
อ๋อ
แล้วผมก็โทรทิปไปหาลุงด้วยลุงได้ยินไหมมัน
ทิป โทรทิป
ก็สลืมสลือแหละผมว่าวันนั้นแหละ
ลุงครับตอตติ JK สามารถดูแลแทนลุงได้ทุกอย่าง
มาหรือเปล่าเหอะสกอตวันเนี้ย
ไม่เห็นเลยนะ
พวกเราโดนนครบาลกระทืบไม่ใช่เหรอ
มันล่อกูที่กระสมชายอะที่เลเวลอะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยก็เล่นตามมึงไปก่อนนะ
อัดกันมา
ตามเตียงแป๊บ